สวัสดีครับ วันนี้พามาฟัง ดี เอส พี Rebec ดี เอส พี ที่เพิ่งได้รางวัลชนะเลิศ ในงานแข่งขันเครื่องเสียงรถยนต์ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ผมไปเยอรมันไปอยู่ยุโรปมา สิบห้า วัน ไปอบรมสัมมนา ไปเป็นกรรมการผู้ตัดสิน ไปชมงานโชว์งานแข่ง ไปฟังอีกคันนึงครับ ติดใจเลย ใช้ ดี เอส พี Rebec เพิ่มความมั่นใจให้ผมนะครับ ที่จะมาแนะนำสมาชิก chainatsound ได้ใช้ ดี เอส พี Rebec ที่เป็นสินค้าสเปคสูง เสียงดี จูนเสียงด้วยคอมพิวเตอร์ ยุคนี้ต้อง ดี เอส พี ครับ Digital Signal Processor ติดในรถใหญ่ รถเก๋ง รถกระบะ ได้หมด วันนี้นะครับ ติดรถคันเล็กๆ โอ้โห ดังมันมากครับ ชมกันครับ นี่ครับ ตัว ดี เอส พี และนี่ครับ เป็นหน้า control ของ ดี เอส พี เราใช้งานแค่ปุ่มนี้ครับ เร่งลดเสียง volume เสียง sub bass ใช้ง่าย มีถึง เจ็ด Memory Preset เสียงกลาง แปด นิ้ว แผงประตูเปิดหน้าลำโพง ช่วยให้เสียงกลางเปิดกว้าง เสียงกลอง เสียงนักร้อง ชัดเจน เสียงแหลม GroundZero ครับ รุ่นยอดฮิต เสียงดัง ฟังชัด รถคันนี้นะครับ รถเล็กๆ แต่เนื่องจากว่าเป็นเครื่องเสียงชุดใหญ่ ผมทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ สร้างฐานขึ้นมาใหม่นะครับ โอ้โห แน่นหนาแข็งแรง เดินสายไฟ ใส่ฟิวส์กันไฟช็อต ฟิวส์กันไฟช็อตนี่สำคัญมากนะครับ ช่วย safety เมื่อมีอุบัติเหตุ ฟิวส์ก็จะช็อต ฟิวส์ก็จะขาด คือป้องกันการไฟช็อตนะฮะ จึงเรียกว่าฟิวส์กันไฟช็อต ต่อมานะครับ สูตรเด็ดของ chainatsound ก็คือ เพิ่มสายกาว เพิ่มทางไหลกลับของกระแสไฟฟ้า ระบบไฟครบวงจรนะครับ ต้องเดินทั้งขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบ อันนี้เป็นสูตรเด็ดเลย มาฟังเพลงครับ ฟังเพลงลูกทุ่ง เพลงนักร้อง เสียงดีไดนามิก เสียงแหลม ใส ชัด ครบทุกด้านความถี่เสียง ฟังกันครับ
เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ คลายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลัง ใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณีหลากหลาย ผมขอฝากนามยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ให้เป็นแรงใจให้ผมดังมา
ต้องขอขอบคุณ แฟนคลับ ขอบคุณสมาชิก ขอบคุณคนรักเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจเชื่อมั่นในทีมงาน chainatsound ให้ออกแบบติดตั้งจูนเสียงรถของท่าน โดยเฉพาะคันนี้นะครับ เปิดเพลงจากมือถือ ยิงตรงเข้า ดี เอส พี Rebec ระยะหวังผล สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร ชัดๆ สบายๆ ขอขอบคุณจากใจ chainatsound สวัสดีครับ
ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง